คือสีแต้มขา
มาที่นี่
พ่อไม่บักหน้าอายแท้นอใจชา
ผมกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมานำ เบิงโซนโอทอป
หมดความหมายคือหมอกคือแสงความหักอ่อนแหงมันลาลอยทั้งใจ
ผลิตภัณฑ์ชุมชนครับ หมอลำซิ่งกับม่วนขนาดครับ
ถ้าเพียงสีสามพันปี ไล่ตรงยา
สำหรับปีนี้เนี่ยโอทอปรู้สึกว่า เรียกดีเป็นพิเศษครับสำหรับในเรื่องของสถานที่เนาะ ปกติเนี่ยที่แม้แต่มีแต่เต็นท์มุ้งใส่กันเลยครับอันนี้เฮ็ด เป็นโดมบักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับกับมี OTOP ผลิตภัณฑ์ชุมชนครับ ขนมเคี่ยวกรุบกรอบ มีถั่วมีน้ำพริก มีปลาเค็มมีสมุนไพรปลาทั่วบักเหล่าดวงยานี่นะโอ้ มีแต่ถั่วบักใหญ่เลย เฮ้ออยู่เฮียนเก่าท่านกินบ้านในเปิดอยู่
ดีไหลแมวก็มาบอก
ไปกันต่อครับขนมเคี่ยวกรุบกรอบ
ขอบพระคุณจากน้องสาว ซี่พี่นางเพชร
ยาหม่องยานวดสมุนไพร
จริงค่ะ
โซนนี้ครับ ปลาแดดเดียว ปลาแปบปลาแห้งปลาส้ม ส้มปลา เขาหอมมะลิ นี่สดๆเลยครับปลาส้มสีสงคราม นครพนมเนาะ
ไม่ใจเราไม่แสนค่ะ
นอกจากนี้ก็สิมี ผักพืชผักสวนครัวขายครับ มะเขือเทศผักซี หอม ข้าวเมาขนมนางเล็ด แคบหมูบ้านฝาง มีกล้วยตาก มี ขนมผิง นอกจากนี้ก็มีน้ำพริก มีไข่เค็มครับ อันนี้กับปลาสมละ หันมาทางนี้แมนเกียวซ่าครับ มีแหนมพร้อม ไปเรื่อยๆเลยครับ โอ้ปะโถบราวนี่บราวนี่ บราวนี่ช็อกโกแลต อันนี้ก็โซนทุเรียนทอดครับ มีบังข้าวหลามพร้อม น้ำพริก นี่ปลาแดดเดียวครับปลาสลิดแดดเดียว นอกจากนี้ครับยังมีห่อหมกทะเลครับ อ๋ออันนี้ปลาทูเค็มปลาทูหอม หางนก นี่ครับปลาคุณฮือปลาคุณเรือโอ้ยปลาอีฮือเสร็จหรอกเฮ้ยจังแม่นเอิ่นม่วนหลาย ปลาทูมันปลาทูเค็มหางแข็งปลาอินทรี ปลาช่อนแม่ลา ปลาค่อมแม่ลาครับ สิงห์บุรี โอ้ อยู่นี่เนี่ย รู้สึกว่าบ่แม่นมีแค่คนอีสานอย่างเดียวครับ ก็ยังมี OTOP ภาคกลาง ภาคใต้พร้อมครับ อันนี้ของแห้ง ปลาหมึกทรงเครื่อง ปลาหมึกสามรส ข้าวแต๋น ข้าวตงข้าวแต๋น นะครับ พอไปสุดทางแล้วก็สิเป็นทางตัวยูเนาะ ก็สิโค้งกลับมา นอกจากนี้ก็ยังสิมีนวดเพื่อสุขภาพพร้อมครับ ราคาถือว่าย่อมเยาครับ มีทั้งนวดเฉพาะจุดหรือว่านวดทั่วตัวก็มีครับ แล้วสิมีเครื่องใช้เครื่องสอยครับ ที่ว่าเฮ็ดมาจากไม้ครับ โอ้ มีสาดพร้อม แนวนั่งฟังลำมื้อน่ะ ถือว่ามีของให้เลือกซื้อ เลือกเบิ่งหลายอยู่ครับ มีลูกหยีพร้อม โอ้โห สมบ่อยากว่าครับ อ๋อ ครับผม <laughs> เคยกินอยู่ครับ ลูกหยีเปรี้ยวมากครับ
ลองดูไหม อันนี้ไม่เปรี้ยวนะ
เอาไม่เปรี้ยวเลยครับ
นี่ลด 20% ครับเป็น
ครับ
5 บาท
เก็บขิง หรือว่าสิเป็นหอยซ้ำนะครับ ห่อเลือดหยังก็มีเบิดครับ สมุนไพรพื้นบ้าน พร้อมกับผ้าปูโต๊ะครับ หรือสิเฮ็ดเป็นผ้าม่านก็ได้ หลังมีเฮือนใหม่บ้านใหม่ครับ ก็สามารถมาเลือกเบิ่งได้ครับ แกะสลักบ้านเลขที่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาก็ย่างออกมาครับ ว่างหันนวดฟรีครับ พ่อเราจับเส้นให้นาที 2 นาทีเลยครับ ดีขนาด ซึ่งประมาณเกือบ 2 ปีแล้วครับ ผมรถล้มครับ เข่ากระแทกพื้น เอ็นอักเสบครับ โชคดีที่ว่ากระดูกบ่หักแล้ว เอ็นบ่ฉีกขาด แล้วมันเจ็บเรื้อรังบ่อยู่บ่เซาครับ พอพ่อเรามากดเส้นให้แป๊บเดียวมันครับ ลงปุ๊บลั่นปั๊วเนี่ย โอ้ กลายเป็นว่าไคแน่ล่ะ เออ ดีอยู่ ดีอยู่ เดี๋ยวหาเวลาว่างๆครับ มานวดแก้อาการกับพ่อเราเนาะ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างหนึ่งครับ สำหรับการนวดพื้นบ้านนะครับ นวดจับเส้นเนาะ นอกจากนี้ก็มีเครื่องเพชรพลอย เครื่องทองครับ มีผ้าขาวม้า ห้างร้านเนี่ยเพิ่นก็เริ่มเก็บไปแล้วครับ เพราะว่าคนก็เบาบางไปแล้ว นี่ครับ ชุดพื้นเมืองครับ ผ้าซิ่นผ้าไหม มีขันเงินขันทองครับ
เสียงแคนก่อน
นี่นะครับ นอกจากนี้ OTOP ก็ยังมีล็อกทั้งปีครับ ส่วนหลายล็อกข้างนอกเนี่ยจะเป็นการขายเสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ
เดี๋ยวคุณขอบคุณพี่น้องขอถูกขอบคุณ อะไรบอกว่า
ส่วนนอกนี่รู้สึกว่าสิบ่มีอาหารของกินเลยครับ
ขอโทษขอโทษกับคุณ
เพราะว่าอาหารของกินก็อยู่ข้างในเบิดแล้ว
ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายด้วย
โอ้ยเป็นภูมิแพ้ครับผม
เอาหน้าบ้าน
ภูมิแพ้อากาศแพ้ฝุ่น
บ่บอกซื้อ
นี่ครับ เรียกได้ว่า สมชื่องานไหมอีหลีครับ
อาจจะใส่ยา
OTOP หม่องใดกับว่าใหญ่ยิ่งใหญ่ทอ OTOP อยู่งานไหมขอนแก่นครับผม
ไม่เจ้าสามเกต เป็น
มีผามีแพ้มีของใส่ของซอยไล่ครับ พูดไร เงา เลยครับตามแนวถนน
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาละครับก็สุดทางแล้ว สำหรับทั้งหมดทั้งมวลของโซนโอทอปก็คือสีมีสำนีแหละครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อพ่อแม่พี่น้องบ่หน่อยกะไลครับ ผู้ใดที่ว่าแวะเวียนมางานใหม่เนี่ยก็มาหางานเหรียญก็มาเลือกเบื้องเลือกซื้อกันได้ครับ ครับ สวัสดีครับ